คุณคิดว่าน้ำที่พวกเราใช้ทุกวันนี้มาจากไหน มันเริ่มจากหยดฝนที่ตกลงบนผืนป่า ไหลสู่ลำธาร และออกไปยังแม่น้ำสายต่างๆ ป่าไม่ได้มีแค่ดิน แค่ต้นไม้ หรือสายน้ำ ไม่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ แต่เราก็ได้ยินเสียง กฏหมายทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ ทำให้ป่าอยู่ได้ ทำให้คนอยู่ได้ คนสมดุลป่าสมบูรณ์ ผู้พิทักษ์ปกป้องป่าอย่างพวกพี่ ความสุขคืออะไรเหรอครับ
เมื่อกี้เก่งเข้าป่าไป เก่งเห็นอะไรบ้างล่ะครับ
ผมก็เห็นต้นไม้ เห็นสายน้ำ แล้วก็ได้ยินเสียงนกร้องเบาๆ
แล้วเก่งคิดยังไงกับสิ่งที่เก่งเห็นล่ะครับ
ผมก็รู้สึกถึงธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามครับ
นี่แหละคือความสุขของพวกพี่ที่ได้ปกป้องและรักษาสิ่งเหล่านี้ให้อยู่อย่างยาวนานครับ
ผมว่างานของพวกพี่ก็ยากพอตัวเลยนะครับ ไหนจะต้องเสียสละความสบายส่วนตัว และไหนจะต้องออกไปลาดตระเวนในแต่ละครั้งอีก
การที่เราเสียสละความสุขสบายส่วนตัวนะครับ เพื่อแลกมากับความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าอย่างที่เก่งได้เห็นอยู่ทุกวันเนี้ยพี่ว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะครับ
เรื่องอุปสรรคในการทำงานมีกันทุกอาชีพ นักร้องอย่างเก่งก็มีไม่ใช่เหรอครับ
อืม มันก็จริงอย่างที่พี่ว่านะครับ เออ ว่าแต่มีการปฏิบัติหน้าที่ครั้งไหนไหมครับ ที่พี่ๆรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับ
จริงๆทุกงานก็มีความท้าทายหมดแหละครับ แต่มีอยู่งานหนึ่งที่พวกพี่ทำแล้วรู้สึกคุ้มค่ามาก แต่มันก็แลกกับความสูญเสีย
เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่ผาเม่นอีกทีดีกว่า
ไปทำไมเหรอพี่
เห็นชาวบ้านแจ้งมาว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในชุมชน
แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับทางที่เราจะไปด้วยเหรอพี่
พี่รู้สึกว่า พวกแปลกหน้ามันน่าจะมาลักลอบตัดไม้หรือล่าสัตว์
เปลี่ยนเส้นทางแบบนี้จะดีเหรอครับพี่
งั้นเดี๋ยวโทรแจ้งหัวหน้าก่อนเพื่อขอเพิ่มเส้นทางการลาดตระเวน
ทับลานหนึ่งจากสายตรวจสามสี่วสองเปลี่ยน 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 พี่ติดต่อไม่ได้ครับ
สงสัยวอไม่อยู่กับหัวหน้าแน่เลย
จะไปก็รีบไปเถอะพี่ มันจะมืดจะค่ำมันจะอันตรายเสียก่อน
ก็ดีเหมือนกันระหว่างทางเขาติดต่อหัวหน้า
จริงๆวันนั้นเป็นวันลาดตระเวนตามปกตินะ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
หยุดก่อนพี่ ผมว่าผมได้กลิ่นบุหรี่
เฮ้ยเขตป่าอนุรักษ์แบบนี้ไม่น่าจะมีชาวบ้านเข้ามานะครับพี่
งั้นพวกเราอาจจะต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวผู้บุกรุกจะรู้ตัว
หยุด พี่ผมว่าผมได้ที่มาของกลิ่นบุหรี่แล้วนะครับ
สู้รีบสูบรีบทิ้งเดี๋ยวเจ้านายก็ได้กินเอา
ลุง ฉันลาดตระเวนมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วแถวนี้ฉันรู้หมดแหละเจ้าหน้าที่อยู่แถวไหน
พวกเองสองคนเลิกคุยกันได้แล้วเราน่าจะเข้าใกล้จุดที่เสือดำมาหากินแถวนี้บ่อยๆนะแถวนี้นอกจากเสือดำแล้วยังมีช้างป่ามาหากินอยู่เหมือนกันนะถ้าได้งาด้วยน่าจะได้เงินหลายอยู่
ทาง